นะสมัย
บ่ถูเล็กน้อยน่ะ บ่ได้กินดอก
แต่น้อยๆเขาบ่ได้กินได้บักเขียบ
บ่เด้ อยากว่าซั่นเพิ่นบ่
อืม
ได้กินมันบ่มีจังซี่เนาะ
ไปยืนอยู่ข้างหัวสวนเพิ่นอื่นน้ำลายบ่กล้าเข้าไป
อยู่หัวสวนเฮียนน้อยเก้าเฮาตะกี้ก็คือบ่มีต้นบักเขียบ
บ่มีมีแต่บักซีดาอยู่ต้นหนึง
สิดาหินซะแม่บ่เป็นสิดาดีเด้บักสิดาหิน
เก็บบักเขียบมาจากในสวนจ้ะพี่น้องคือพ่อสมัย นี่แม่ส้นกำลังสิแต่งไปไปให้พี่ให้น้องในบ้านจ้ะ <laughs> กำลังสิแต่งไปให้อันพี่น้องกำลังสิแบ่งไปให้พี่น้อง นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง
อันนี้ยังน้อยนกก็สิมาลุ่มได้บัดน่ะบักเขียบเริ่มแก่แล้ว
แต่งไปก็เว้ากันไปคือพ่อสมัยตะกี้ทุกข์ยากหลายบ่มีกินเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ไปยืนข้างหัวเพิ่นมันเขียบมันสุกแตกตาตีอยู่กับบ่กล้า บ่กล้าเออยากปานใดก็บ่กล้า
เพิ่นขายน้ำแข็งใสเบียร์ท้อง เนาะ
เออ
น้ำแข็งใสละสิ
น้ำแข็งตะกี้มันแซ่นแซ่แจบเนาะ
แก่ บ่เก่าถุงกระสอบป้านงุ้มไว้
นี่จ้ะ เราสิลังสิแต่งไปฝากพี่ฝากน้อง
ตีถ้วยทอจังสิ
บ่เคยได้กินดอก
เสียงรัก
น้ำแข็งไอติมบ่ได้อยากบ่ได้ก็บ่ได้กิน
เขา
นั่นไอติมบ่ยายตีติดน่ะแต่กี้แซ่บแซ่บกูอยากหลายกับน้ำมัน
อันใดนกจิกเอาออกเจ้าไป อันใดบ่ดีคัดออกเลย เจ้าไป
ยีบดวงมันเตีย
อืมมันแตกเอาออก อืม บักเขียบปลูกตามธรรมชาติว่ามีสารพิษสารหยังเด้อพี่น้อง
เบิ้งซื่อๆเนี่ย
ความสิแต่งไปฝากพี่ฝากน้อง
ผมบ่กล้าขอพอดอกบ่ได้ไหนก็บ่ได้กินดอก
ขออีหยังอีพอบ่มีเงินอีแม่บ่มีเงิน
คอยรับเงินละบาทไปเล่นซื้อย่างมาเลยละตี
ตีตีแม่นตายรถมันมึนหลายอีอ้วน
กับยายหยองหัวยายหลอนหัวหยองอ่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ๆหุ่นยาย
คุยกันจ้ะคุยถึงอดีตกันจ้ะพี่น้อง คุยอดีตแต่เก่าการตุกขอยกะเฒ่าแล้วละผ่านมาลูกหลานใหญ่เบิดแล้วอืม โอ้ยกล้องเขาก็เป็นมืด
เหรียญบาทใหญ่ๆเหรียญค่อยนี่แหละจำได้เคยละบาทเหรียญบาท
ๆ เสียบักเขียบไปฝากพี่ฝากน้อง <laughs> แบ่งออกเป็นพูดเป็นพูด สามเฮียนสี่เฮียน อีหยังน่ะนางบักฮุ่งติ เออ บักเขียบธรรมชาติบ้านนอกเฮามีเพียมีหยังแน่ธรรมดาน้อยใดบ่ดีเฮาก็คัดทิ่มจ้ะพี่น้อง อืม
เอาอยู่
ตั้งแต่จี้อยากกินก็บ่ได้กินไปกอหัวเบิ่งหัวสวนเพิ่นเบิ่ง
บ่ฮู้ดอกเป็นเล็กน้อยบ่ฮู้จักว่าสิอยากสิกินนี่ซะบ่เคย
ผู้ใด ผู้ใดทุงน่ะ
ไอ้ตวนนั้นนี่ให้จาเนี่ย
อืม
อันนั้นมันนิดหน่อย
อืม
บ่ต้องว่าเดี๋ยวเฮาพอแล้ว
ของเฮาก็อยู่ในสวนพุ่นเด้เก็บเอา
บ่ได้เลยจะมาห่วงเด้อ
เอ้ยขอยบ่กินขอยบ่มักบักเขียบ
มีแล้ว
<laughs> จ้าง
มีแล้ว
ขอบคุณหลายๆจะกินขอยกินบักเขียบหนังหมูในหน่อยๆพุ่นบักเขียบอันนี้ขอยบ่มัก
หนังก็มี
อืมขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องสิล่ะชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาจ้ะ ชีวิตอยู่กันตามอัตภาพ ลูกเต้าใหญ่เบิดแล้ว มีหลาน หลานก็ใหญ่ไปโรงเรียนแล้วนี่จ้ะ มาตุ้มมาหุมกันก็โซเลกัน อือ แม่ข้อยก็อายุเก้าสิบปียังแข็งแรงจำได้เบิดทุกอย่างจ้ะ ขอบคุณเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ